วันนี้มาพบกันประมาณเที่ยงคืน 33 นาทีนะ แต่ขอเริ่มด้วยหุ้นก่อนแล้วกัน หุ้น TFEX ก่อนแล้วกัน เนี่ยมันขาดตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น short แล้วนะ เปลี่ยนเป็น short 250 สัญญา ก่อนหน้านี้ก็คิดว่ามันจะขึ้น เปลี่ยนแนวโน้มอะไรคิดว่ามันจะขึ้นแน่ สรุปแล้วมันไม่ขึ้นนะ สุดท้ายมันลงมาอีกอะวันนี้ลงมาประมาณกี่จุดอะ 5-6 จุดได้มั้ง ก็เลยไม่ไหวแล้ว ต้องกลับมาเป็น short แล้วไม่ยอมขึ้นอะ โอ้เสียเงินอีกแล้วเสียเงินทุกทีเลยเนี่ย TFEX ปีที่แล้วเสียหุ้นไปตั้งเยอะแยะ5 ล้านอ่ะ ปีนี้ TFEX เปิดมานี่2 เดือนนี่เสียเงินไปไม่รู้กี่ล้าน ที่ได้มานี่ ไม่ค่อยคุ้มเลย2 ปีปีที่แล้วกับปีเนี้ยรวมกันน่ะน่าจะขาดทุนประมาณ5 ล้านนะ รวมทั้งหุ้นและ TFEX นะ เออ เยอะมากเลย ไม่รู้ทำยังไง ก็ดีนะที่อาศัยบุญเก่า เพราะว่า ตั้งแต่โควิดอะได้เงินมาเยอะจากหุ้นจาก TFEX นี่แหละแล้ว ได้มาเยอะมาก เยอะ แล้วก็ ปี 2021 22 ก็ยังดีอยู่นะ มีปี 2023 เนี่ยแหละ เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ไปปลายช่วงครึ่งปีหลังลงมาเนี่ย เริ่มเสียเยอะแล้ว <laughs> เสียเยอะแล้วก็มันตอนแรกๆอ่ะ ก็คิดว่าไม่เท่าไหร่หรอก ไปมา หลังๆก็เริ่มเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะหุ้นแต่ละตัวนี้ก็ลบกันโหบางตัวก็ 50% จากจุดที่มันเคยอยู่อ่ะ เนี่ยเลย ไม่รู้ยังไงเนี่ย แต่เอางี้แล้วกันช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อย มันก็ short แล้วมันก็แบบ พอมันขาดทุนอย่างเงี้ย มัน พอหุ้นมันขาดทุนเยอะแล้วมา TFEX ขาดทุนอีกอ่ะมันก็ยิ่งเครียดเข้ามาอีก <laughs> TFEX ปีที่แล้วไม่ได้ขาดทุนนะ เนี่ยแต่ช่วงเนี้ย2 เดือนเนี่ยมันขาดทุนน่าจะเป็นล้านอ่ะไม่รู้กี่ล้าน น่าจะมีเป็นล้านกว่าล้านห้าน่าจะไม่รู้ถึงเปล่า ช่วงเนี้ยเดือน2 เดือนเนี่ย ก็เลยยิ่งกุ้มใจเข้าไปอีก เงินก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเวลา TFEX ขาดทุนมันต้องเอาเงินไปโปะนะ มันไม่เหมือนหุ้นมันซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมพอเราได้กำไรจากช่วงโควิดมาแล้วก็เอาไปซื้อเพิ่มใช่ไหม มันเอาเงินสดไปลงอ่ะ มันขาดทุนก็แค่ตัวเลข แต่ไอ้ TFEX เนี่ยมันตัวดูดเงินเลยถ้าเกิดขาดทุนอ่ะ เนี่ยแหละ บ่นให้ฟังอ่ะไม่มีอะไรหรอก <laughs> บ่นให้ฟังก็ที่บ่นเพราะมันเครียดไง คือการเทรดมันเครียดนะ มันไม่ใช่ว่าแบบกดดันนะ มันดูเหมือนสบายๆอะไรเงี้ย มันไม่สบายหรอกในความเป็นจริงอ่ะ มันโหดกว่ามันแบบมันไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นอ่ะ มันกดดันพอสมควร กดดันมาก แต่ช่วงที่มันโล่งๆ มันกำไรมันก็สบายโล่งๆอะไรเงี้ย ก็จริงอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่า เนี่ยแม่ตั้งออเดอร์ไว้ต้องเยอะแยะ โอ้ เนี่ยต้องมานั่ง short เห็นไหม โอ้ ต้องกลับทาง หักทางก็ขาดทุนพอขาดทุนแล้วก็แบบเซ็ง รอบแรกไม่เท่าไหร่หรอก 4-5 รอบไม่เท่าไหร่หรอก10 รอบเนี่ยแหละ <laughs> ขาดทุนมันเยอะแยะเงี้ยโอ้ ตัดคลิปก่อนเบื่อแล้ว ช่างมันเอาแค่นี้แหละ